สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เราแดนเอง
หนูแพตตี้ค่ะ
วันนี้เราก็มานั่งกันแบบสบายๆ อันนี้เราเป็นอีกหนึ่งรายการของเรานะครับ ชื่อว่ารายการแดนอังนั่งแชทนะ <laughs>
เอ๊ะตบมือ
อันนี้แพทเป็นคนคิดนะครับ ชิงก่อน
แดนอะ
<laughs> เผื่อชื่อมันแบบ มันเย่ๆไง
เฮ้ยมันน่ารักแดนอังนั่งแชท
นี่รายการนี้มันก็จะเป็นรายการที่เอาคอมเมนต์ในแต่ละคลิปที่เราแบบเพิ่งลงไปเราก็มานั่งพูดคุยกันว่าทุกๆคนที่ดูแล้วชอบไม่ชอบอย่างไรอยากเห็นเราทำอะไรไม่ทำอะไรหรือใครมีคำถามอะไรเราก็จะมานั่งตอบ
ใช่ก็ส่งมาได้ค่ะ หรือใครมีของก็ส่งมาให้เราได้ใครอยากให้เราเราก็รับหมดค่ะส่งมาได้ค่ะ
เพื่อ เฮ้ย โอ้โห นี่มาทางเน้นของ
<laughs>
หลักๆเลยเนี่ยเราได้มีพื้นที่ในการพูดคุยกันครับซึ่งตรงนี้เราจะเป็นช่องทางให้เราได้ทำความรู้จักกันได้คุยกันได้ถามกันได้ตอบกันนะฮะผมเฮ้ยคอมใหม่มา
นิดหน่อย
<laughs> นี่คือแบบของใหม่ล่าสุดนะยังไม่ได้ใช้งานที่ไหนนะฮะ
ใช่ก็เพิ่งซื้อมา
<laughs> เขิน เรามาเริ่มกันที่คลิปแรกก่อนเลยแล้วกันนะฮะ episode หนึ่งของเรานะฮะก็คือที่เราไปโทคุกันมาที่ญี่ปุ่นเราจะมาไล่กันไปเลย
เขาถามว่าพี่แดนไม่คิดจะบวชเราไม่สึกบ้างเหรอ
<laughs> อันนี้เขาก็หวังดีนะอยากให้พี่เป็นแบบเขาอยู่ทางธรรมเหตุผลก็คือว่าเขาคงอยากจะดูแลหนู <laughs> ช่วงนี้เราก็ต้องเน้นถือศีลไปก่อนเรายังมีงานเรายังมีที่เด็ดลงเหลืออยู่บ้างครั้งไหนก็ตามไปร่วมบุญกันได้นะถือศีลนะ
ใช่เรามีบุญเรื่อยๆนะเดี๋ยวมาบอกเรื่อยๆนะ
<laughs> ครับผมแล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ร่วมเยอะมากเลยทีเดียวนะฮะแต่ละคนก็
เห็นด้วย
ค่อนข้างจะเห็นด้วยนะครับมีห้าห้าห้าหลายหลายหลายห้าห้าเลยทีเดียวนะครับเขาก็มาเกิดจะสิบปีแล้วทำไมอารมณ์ที่มีต่อกันดูเหมือนจะเพิ่งจีบกันเลยนะครับผมเป็นผู้ชายดูแดนกับแพตตี้ยังนั่งบิดเลยคุณให้เกียรติน้องแพทมากเยี่ยมครับขอบคุณครับผมว่าความรักที่จะอยู่ด้วยกันได้นานๆมันก็ต้องรู้สึกแบบนี้มันเติมความรักให้กันอย่าพยายามอย่าให้ความรักมันจืดชืดอะพยายามมองเขาให้นึกถึงวันแรกที่เราตัดสินใจที่จะเดินเข้าไปจีบเขาให้ได้ถ้าเกิดว่าความรู้สึกแบบนั้นมันยังมันยังอยู่ตลอดไปเนี่ยผมว่าความรักของคุณสดใสสดใหม่ตลอดแน่เลยเพราะว่าวันหนึ่งหน้าเขาจะเหี่ยวลงเรื่อยๆความสวยงามในใบหน้าของเขาเนี่ยมันจะหายไปแต่ไอความรู้สึกของเราความทรงจำในวันนั้นมันต้องจำไว้ให้ดีเพราะว่ามันจะทำให้เรานึกถึงเขาเสมอมันจะเอาไว้ใช้เป็นพลังงานความรักของเราตลอดชีวิตรักของเราเลย
<laughs> เราต้องเป็นตัวของตัวเองก่อนอันดับหนึ่ง
อือฮึ
แล้วเราก็ค่อยปรับในสิ่งที่เขาชอบเขาไม่ชอบดูว่ารับกันได้ขนาดไหน
นี่ ClubFriday ปะเนี่ย
<laughs>
Club
บางคนบอกคบกันไม่ยืดบ้างนะครับมาดูวันนี้แล้วพวกคุณคิดผิดนะครับแดนน่ารักมากเลยนะครับแพตตี้ก็เช่นกันเราเห็นความสุขของทุกคนนะฮะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับแต่งงานมีลูกจนแก่เฒ่าไปเลยนะครับขอบคุณหลายๆกำลังใจนะครับที่ไล่ดูก็จะเป็นกำลังใจให้กับเราทั้งสองคนนะฮะก็ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ แต่จริงๆเขาก็ยังไม่ได้เป็นคำถามซะมากกว่าเนาะส่วนใหญ่ก็จะชมหรือว่าบอกถ้างั้นหลังจากนี้เราก็สามารถแบบส่งเป็นคำถามมาได้เนาะที่แบบอยากรู้จริงๆว่าเราเป็นยังไงหนูจะพาไปเดินไปว่ายน้ำสักที
ใช่ ทำไมอ่ะ
ว่ายน้ำไม่เป็นนะคราวหน้านะ
พี่ลาอยู่ไว้ลอยตัวไม่ได้เท่านั้นเอง
คราวหน้านะ <laughs> นั่นแหละ
<laughs> ลอยตัวยากนะเว้ย
ไม่ยากหมายังลอยได้เลย ตำตำตำ
ยังเปรียบเทียบพี่ก็มาอีกแล้วอ่ะ <laughs> คลิปที่สองคลิปที่เราใช้ชื่อว่าแดนบุกบ้านแพตตี้ เมื่อไรจะแต่งงานสักทีคู่นี้แต่งได้แล้วนะครับเรื่องการแต่งงานเนี่ยมันก็ต้องเป็นเรื่องของความพร้อมในหลายด้านนะฮะ
ครับ
เฮ้ยทำไมเสียงอ่อยวะ
<laughs> ไข่เจียวสูตรไหนเนี่ยพี่แดนใส่กระเทียมเจียวใส่กล้วยด้วยพี่แดนเคยทำไข่เจียวไหมจริงๆแล้ว
พี่ก็เคยพี่ก็ทำแบบนี้ครับคือพี่ทำแต่ละครั้ง
นี่คือสูตรพี่แดนจริงๆเหรอ
ไม่ไม่ <laughs> อันนี้คือความเป็นพี่แดนก็คือแบบเรามีอะไรอยู่ในบ้านเราคิดว่ามันใส่ได้เราก็คิดว่ามันกินได้ร่วมกันได้หมดแล้วถ้าเกิดเวลาพี่แดนทำอยู่บ้าน
<laughs> ก็รวมๆกันไปขำ character พี่แดนมากพี่แดนขำแบบเย้ย
แย่แย่แย่อะไรอ่ะ
แย่ๆแต่จริงใจคนจริงคนไหนขำให้ดูดิ
กวนตีนโคตรอันนี้คือชมนะฮะหรือด่าว่าคุณพีชยาบอกว่าพี่แดนมีอาชีพใหม่อีกแล้วแน่ๆพนักงานส่งของ
<laughs>
<laughs> แม่งทวงคืนนะฮะตั้งแต่คบแพทมานี่คือแบบมีอาชีพเยอะแยะมากมายที่
พนักงาน
เราไม่เคยทำเลย
คนขับรถชาวสวนขายลอตเตอรี่มัคทายก
ลอตเตอรี่ <laughs> มีอันนึงอ่ะเขียนว่าแบบคุณลุงคนนั้นไม่อ่านเป็นอันที่พี่รู้สึกโกรธที่สุดเพราะอะไรป่ะ
<laughs> เพราะว่าเป็นลุง
พี่ไม่มีอาชีพ
อ๋อ
<laughs> พี่กลายเป็นแค่คุณลุงคนนั้นที่ตกงานเฉยๆเว้ยทำไมคุณไม่ใส่อาชีพมาให้ผมด้วยอะไรเงี้ย
วันหลังก็ใส่อาชีพให้พี่แดนด้วยนะคะ
ก็มีหลายคนเลยเนี่ยที่บอกว่าต้องการให้เรา insert English subtitle เข้าไปหลังจากนี้ก็จะพยายามทั้งซับไทยซับอังกฤษแหละนะครับผมก็จะพยายามทำให้ทุกคนอ่านได้แล้วก็เข้าใจในคลิปเราให้ได้มากที่สุดนะครับ
นี่มีคนบอกว่าอุบัติรักข้ามขอบฟ้าภาคใหม่รอนะครับใกล้จะออกยังพี่แดน
ตัดอยู่ครับใกล้แล้วเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังอีกทีนึงนะครับ อี พี สามเป็นตอนที่แดนเองไปกำกับเรื่องอุบัติรักข้ามขอบฟ้านี่แหละที่ฮ่องกงนะครับแล้วก็น้องแพทเขาก็ตามไปไหว้พระด้วยถามว่าชอบที่ไหน
อ๋อ
พี่ชอบที่สุดท้ายอ่ะบอกเลย
ใช่หนูก็ชอบที่สุดท้ายชอบริมเล
พี่เป็นริมทะเลอ่ะไหว้พระเสร็จก็แบบนั่งชิลริมทะเลทานข้าวตรงนั้นก่อนได้อะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันก็จะไปค่อนข้างยากหน่อยสำหรับคนที่แบบไม่เคยเดินทางด้วยตัวเองเลยอะไรเงี้ยฮะมันก็มันมันค่อนข้างไกลเขาบอกว่าเวลาเราไปเนี่ยเรามีทีมงานไปด้วยหรือเปล่าในแต่ละครั้งต่างประเทศอะไรเงี้ยฮะคือเราจะถ่ายกันอย่างนี้คือเรากล้องเราถ่ายเราเองด้วยนะฮะแล้วก็จะมีทีมงานคอยถ่ายด้วยนะครับก็ต้องมีผู้ช่วยอยู่แล้วนะครับอ่าครับผมต่อกันที่
ครับ
อี พี สี่จุดหนึ่ง แล้วก็สี่จุดสองนะครับคลิปที่เราไปอิตาลีด้วยกันเป็นคลิปที่เรา
สี่จุดสอง ที่ยาวมาก
เราได้เห็นคอมเมนต์แล้วโอ้โหมีแต่คนบอกว่าบ้าไปแล้วหนึ่งชั่วโมงแต่ก็ยังดีใจที่หลายๆคนบอกว่าโอ้โหดูหนึ่งชั่วโมงมาหนึ่งชั่วโมงมาก็ดูกันอะไรเงี้ยครับเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้มันยาวขนาดนั้นหลายๆอันมันก็เสียดายไงที่เราไปหลายๆที่มันก็สวยดีมันก็ให้หน้าตามไปดูอะ
คลิปที่ <laughs> ครับ
YouTube มีปุ่มหมั่นไส้ไหมอืม
<laughs> คบกันมาเก้าปีเหมือนเพิ่งจีบกันเคยทะเลาะกันไหม
ตัดเข้าช่วง Club Friday
<laughs> Again
ทะ <laughs> เลาะดิ
ไม่เคยแต่ว่าเราก็พยายามแบบคุยด้วยเหตุผลไงแต่เราจะไม่ได้ทะเลาะแบบโวยวายขนาดนั้น
เคยอยู่แล้วครับคนที่คบกันเนี่ยต้องทะเลาะกันบ้างอยู่ที่ว่าเราทะเลาะกันเพื่อจะทะเลาะให้เลิกหรือทะเลาะเพื่อจะคบกันต่อตีความกันให้ดีคือบางทีการทะเลาะกันมันไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไปนะครับก็ต้อง
เคย เพราะเราเข้าใจมากขึ้นไงของอีกฝ่าย
ใช่เถียงกันมันก็ต้องแชร์กันว่าใครชอบอะไรไม่ชอบอะไรนั่งฟังคุยหาเหตุผลกันอย่าเอาอีโก้เข้ามาใช้กับชีวิตรักเยอะไม่ค่อยดูรายการใน YouTube เลยแต่รายการนี้ดูแล้วไม่เคยกดข้ามเลยสักตอน
ไม่ค่อยดู
<laughs> ทั้งๆที่ อี พี นี้ตั้งหนึ่งชั่วโมงคอนเทนต์ดีมากเลยค่ะข้อมูลแน่นมากขอบคุณที่ศึกษาข้อมูลแล้วมาบอกต่อคนดูนะคะเห็นความตั้งใจในการ insert ของอังอันนี้เขาอ๋ออังเขาจะเป็นสาย insert เวลาเขาไปเที่ยวนะครับภาพมาสวยมากขอชื่นชมปรบมือสามทีนะครับชอบพลังงานบวกของทั้งแดนและก็อังนะครับเดินเยอะมากแต่ยังยิ้มร่าเริงกันตลอดนะครับเป็นเราคงเหนื่อยหมดแรงไปแล้วเป็นคู่ที่น่ารักบ้านธรรมชาติสุดๆนะครับเราดูไปก็ยิ้มไปทำไมน่ารักกันได้ขนาดนี้หญิงอะไรไม่รู้คนลุยๆสบายๆก็ชอบอังมากนะครับโอเคครับขอบคุณมากครัับหลังจากตัวอิตาลีไปเนี่ยพอมันออกไปปั้งเนี่ยพี่เดินไปที่ไหนนะพี่โดนคนแซวแบบกระหน่ำมากเลยอังกับข้อความของอังที่อังบอกไว้ที่ปอมเปอีที่บอกว่าเราจะแบบเป็นอมตะไม่อยากจากกันเราคงอะไรไปไม่ได้โหโลกรู้อ่ะอันนั้นคือพูดมาเพราะอะไรอ่ะ
ขอบคุณคร บ คือแบบตอนที่หนูไปปอมเปย์หนูจำได้ว่าบรรยากาศมันเศร้าของประวัติของที่นั่นน่ะแล้วเราตอนที่เราไปมันก็จะใกล้จะมืดแล้วอ่ะ
<laughs> อ๋อเศร้าแล้วก็เลยไม่อยากจากไป
ก็เลยแค่นึกถึงว่าอ๋อเออวันสุดท้ายนะคนเราอ่ะมันก็ต้อง bye bye กัน
อือฮึ
อะไรแบบนั้นก็เลยพูดสิ่งนั้นมาสุดท้ายเราก็ไม่อยากให้คนที่เรารักจากไปหรอกอะไรเงี้ย
โอ้ไม่ร้องเลย
<laughs>
ต่อไปเรามาดูกันที่ อี พี ห้า อี พี ห้า เป็นคลิปเซอร์ไพรส์
ทุกคนบอกว่านึกว่าเราจะแต่งงานกัน
อืม
ยังค่ะยังค่ะ
อันนี้สิ่งที่ทุกคนจะพูดถึงกันก็คือการที่แพทนะฮะแต่งเพลงนะครับร้องเพลงเล่นกีตาร์ให้เราเป็นการเซอร์ไพรส์นะครับ
แล้วมีคนก็บอกว่ามันหนูอ่ะอ่านก่อน
เหมือนแพทท่องกลอนเหรอ
ท่องก่อน
ก็รู้สึกว่าเอ้ยก็ดีนะแพทก็แต่งได้นี่ว่าร้องได้อะไรอย่างเงี้ยฮะชอบอยากเป็นนักร้องอย่างเงี้ยเหร
แต่มันไม่ง่ายเลยนะแต่งเพลงอ่ะ
อยากเหรอ
ยาก
ก็หนูก็เขียนได้นี่ไหมจบท่อนฮุกปึ้ง
ใช่แต่มันก็แบบจะไม่ง่ายเท่าพี่แดนที่พี่แดนเคยทำอยู่แล้วแต่หนูแบบไม่เคยทำไงหนูก็จะแบบยาก
เนี่ยลองที่ชื่อเพลงอะไรนะชื่อเพลงอะไรนะ
วันนั้นเนาะ วันนี้
<laughs> วันนี้
วันนี้
ชื่อเพลงวันนี้นะครับฟังครับจากอังอังนะครับผม
อ้าไปกดเพลงใน YouTube ได้เลยครับเพิ่มยอดเลยครับตื่นเช้าขึ้นมาไปตื่นคนรถเที่ยงกาแฟ
หนึ่ง สองสาม
มาแล้ว
<laughs> เกินแน่เลย ไปฟังกันแล้วกันนะครับผมไปนะครับไป อี พี หกแล้วเป็น อี พี ที่เปิดตัวฉลามนะครับอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่พาฉลามไปว่ายน้ำนะฮะ
แต่ในคลิปมีคนบอกว่าพี่แดนไม่เคยพาฉลามออกไปไหนเลยเหรอ
แล้วใช่ อืมเคยเลย
คือที่บ้านพี่แดนก็มีบริเวณไง ก็คือฉลามอ่ะก็จะวิ่งเล่นอยู่ในบ้านได้
ใช่
เพราะบางคนบอกว่าหุยพี่แดนเลี้ยงหมาแต่ทำไมพี่แดนไม่เคยพาเขาออกไปไหนเลย ทุกคนเขาก็ตกใจไงว่าแบบพี่แดนไม่เคยพาออกไปไหนเลยเหรอ
อืม
ฟังแล้วมันดูหดหู่ไง เหมือนคนเลี้ยงหมาแต่แบบขังหมาอยู่แต่ในบ้านอ่ะ
อ๋อ
แต่ความหมายของพี่แดนก็คือเรามีบริเวณให้เขาวิ่งเล่น แล้วก็ส่วนใหญ่พี่เลี้ยงก็จะเล่นกับเขาทุกเช้าทุกเย็นตลอดอยู่แล้ว
ใช่ ใช
แล้วก็มีหมาตัวอื่นๆปะปายด้วยที่บ้าน
่ โอเคประมาณนี้นะฮะมาดู อี พี ต่อไปไหมคลิปล่าสุดนะครับ อี พี เจ็ด
ก็คือเป็นทริปหัวหินนั่นเอง เป็นทริปที่คนเยอะมาก
แล้วก็ความตื่นเต้นของพี่แดนนั่นคือการได้ไปเดินตลาดโต้รุ่งแล้วรู้สึกว่าโหมันเจ๋งมากเลยอะถนนคนเดินของเมืองไทยมันแบบมันสุดยอดมากเลยอะของไม่ได้แพงมากของอร่อยของเยอะขนมครกขนม
เขินเขาเขิน ครับ หนูเชื่อว่าทุกคนแบบเคยไปหมดแล้ว
อะไรไม่รู้อะ
อย่างหนูหนูก็ชอบ
เหรอ
เช่นแบบตลาดนัดรถไฟตลาดหัวมุมตลาดอะไรที่ขึ้นชื่อว่าตลาดหรือเจเจที่แบบขายของถูกอะ
เจเจไปปะเจเจเคยไปปะ
ไป
เหรอ
มีแค่พี่แดนคนเดียวบนโลกใบนี้ที่พี่แดน
โหบนโลกใบนี้เลยเหรอ
ไม่เคยไป พี่แดนไม่เคยไปตลาดหัวหินนะพี่แดนอายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบเก้าไง
ยี่สิบเก้า
ทีนี้คุณแม่ happy ไหม
happy แม่ชอบไปเที่ยวค่ะ แม่หลั่นลับ
ดี ด้วยระยะเวลาประมาณนี้เราก็อ่านได้เต็มที่จริงๆแล้วไล่อ่านทุกคอมเมนต์เลยส่วนใหญ่ก็ยังเป็นกำลังใจให้อยู่นะครับ
อย่างที่บอก ครับ
รายการแดนอังนั่งแชทเนี่ยอยากให้เราคุยกับใครอ่ะคิดถึงใครอยากให้เราแบบเอาใครมานั่งคุยด้วยแล้วเราก็จะพยายามจะชวนมาว่าเขาจะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่
มานั่งด้วย นี่ไงครั้งหน้าก็เผื่อชวนพี่บีมมาก็ได้ไงใช่ไหม
ออกไปข้างนอกก็ได้ พี่มานั่งมานั่งมานั่งแชทกันอย่างเงี้ยเหรอ
มานั่งเมาส์หน่อย
วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ เฝ้าดูแล้วก็ติดตามเราอัปเดตชีวิตกันนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากนิดนึงที่เห็นหลายๆคนเขาฝากกันนะครับก็ฝากกด subscribe นะครับฝากไลค์ฝากแช่ร์ฝากกดกระดิ่งกุ้งกิ้งมุ้งมิ้งกระดุงกระดิ่ง
ใช ใช่เป็นกำลังใจให้กับเราสองคนนะคะ
เสียงกระดิ่งดังเลยไหม
กุ้งกุ้งกุ้งกิ้งกิ้งกุ้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
กิ้งกิ้ง
สูงกว่านี้
กรุงกริง
เออต้องมีรอเรือด้วย <laughs> ขอบคุณทุกคนมากที่เป็นกำลังใจให้นะครับ
ค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไม่ใช่สวัสดี